วันนี้ก็คือซ้ำได้ไปอีกก้าวแล้วมีบ้านเป็นของตัวเองแน่อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สี่อย่างห้า
ยี่สิบเองยี่สิบอยากยี่ห้ามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว น้องโบประทับใจอะไรในเพจเดอะแปดสิบแปดคะ
เอ่อที่จริงดูบ้านมาเป็นปีๆแล้วแบบดูผ่านเฟซอะไรนะไม่ไม่มีร่างไม่กี่ชอบคือถูกใจเลยจนมาวันนั้นมาเจอเพจพี่ไหมหนึ่งแปดสิบแปดก็ทักไปเลยเห็นบ้านหลังนี้ทักไปทักไปปุ๊บพออีกวันหนึ่งเช้านัดเจอพอนัดเจอเสร็จก็ ชอบมากเลยชอบบริเวณบางคือพันพื้นหลังนี้ก็ต้องได้แล้วก็มาจำเลยพอมาจำเสร็จก็แค่เอาไปเตรียมเอกสารเตรียมอะไรพอเตรียมเสร็จก็ส่งให้พี่ใหม่อีกวันหนึ่งแล้วก็ทีนี้ค่าเรืออะไรก็คือพี่ใหม่ก็จะบอกว่าค่าตรงไหนอะไรก็จะเอาเอกสารมาเพิ่มใช่ซึ่งก็ระหว่างนั้นก็คือจะทำอยู่เลยเลยว่าพี่ใหม่มีโอกาสที่ไม่ได้ไหมพี่ไม่มันได้แน่ใช่ไหมแล้วก็พอไม่บอกว่ามันต้องได้แน่ๆเรื่องแรงที่ดักบ้านเรื่องแรงสั่งของสั่งอะไรพอจะถึงวันนัดโอนอ่ามีแบบ
เหมือนกัน
ห้องมาส่งก่อนแล้วก็ส่วนที่ต้องจ่ายไปแล้วก็จ่ายไปแล้วไอ้ที่ไม่พอก็พี่ไม่ก็ให้ก่อนแล้วก็พอเราวันโอนเสร็จก็ทีนี้ เอาเบี้ยส่วนต่างก็มาคืนพี่ไม่แล้วก็ได้ส่วนต่างมาจากบ้านอื่น
สรุปคือได้บ้านที่ต้องการเพราะว่าน้องอ่ะที่เราเอียน้องดูบ้านเราเป็นปีๆแล้วยังไม่ได้บ้านที่ถูกใจพอมาดูห้องเพจเดิมแต่สแปนก็คือได้บ้านที่สวยถูกใจ
อืม ใช่ มัน ใช่หลังเด็กเลยพอไอ้พวกก็มาดูเลยชอบมา
แล้วก็ได้ครอบตามที่ว่าน้องต้องการก็คือได้บ้านสวยได้
อืมสร้างโรงนอน
สร้างห้องนอนมีส่วนต่างได้มาตกแต่งแล้วก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องออกค่าดำเนินการอะไรสักบาทหนึ่งเลยถูกไหมแล้วการดำเนินการของพี่ไม่เป็นแบบนี้
อืม ใช่ ใช่ ดีมากก็คือ สุดยอด
ไม่อยากให้น้องบัวค่ะเอ่อแนะนำสำหรับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะคะสำหรับคนที่มีความฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองในชีวิตแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะปรึกษาใครอะค่ะ
อืมไม่ต้องกลัวเลยแบบถ้าอยากได้บ้านลองมาที่เพจพี่ไม่เลยพี่ไม่แนะนำให้ทุกอย่าง
เป็นอะไรนะเดอะแปดแปดเดอะแปดแปด
อ่าเดอะแปดแปดอ่าเดอะแปดแปดมาเลยอ่าเข้าไปซื้อตู้แล้วก็ดูแบบบ้านดูแล้วก็จะลงให้เลยเลยว่ามีบ้านให้เลือกหลายแบบเลือกร่างที่เราถูกใจไปถึงก็ ถามอ่าถามพี่ไม่เลยว่า เอ่อข้ออะไรบ้านของก็ได้ว่าชอบไหมถ้าชอบก็ดำเนินเรื่องเลยพี่ไม่จะมีแต่เอกสารก็ไม่เยอะมีแค่ประวัติส่วนตัวเราคือบัตรประชาชนซ้ำเนาแล้วก็สลิปเงินเดือนใช่
อืม อืมตอนนี้เหมือนเดือนอืม
น้อยมาเต็มเอกสารแล้วก็ทีเราเขาตามให้เองค่ะแต่แรกเขาบอกเราเราแค่ตามให้อย่างไรฮิตไม่มาถึงก็ไม่ต้องกลัวว่าอีพ่อรถมาได้ไหมเราลืมไปก่อนแล้วก็เรา
สามารถเลือกได้
พอใช้สามารถเลือกบ้านได้บ้านที่เราเลือกนั่นหมายความว่าเขาแรงจากเงินเดือนเราแล้วอะไรแล้วแค่เราจะสร้างเงินให้ดีเรา
อืม
ผ่อนรถแน่นอนพันพื้
นะระวังแค่
ไม่ต้องไปกลัวว่าดอกเบี้ยยีสูงอะไรสามปีเราก็ค่อยรีเราค่อยทำอะไรใช้
รีไฟแนนซ์นะมันนี่ไม่ไม่บอกก็คือรีไฟแนนซ์รีเทนนะ
มันถ้าว่าเรามีอะไรพอถ้าเราย่าบ้านนั้นถ้าเราไม่มีดอกเบี้ยมันก็ไม่มีแล้วยกเว้นเราจ่ายเงินสดเท่านั้นแหละใช่
ถูกต้องอันนี้สามารถเรียกได้ไหมว่าสลิปเงินเดือนแลกบ้าน
ได้ค่ะ
โอเค ข้อทราบแฮชแท็กให้เพจเดอะแปดสิบแปดภูเก็ต Property ค่ะ
บ้านในฝันบริการดีประทับใจ
เยี่ยม วันนี้พี่แม่ก็มีของมาให้น้องโบนะคะเป็นของมามอบให้ก่อนที่จะขึ้นบ้านใหม่นะคะก็คือพี่แม่ก็ดีใจกับน้องโบด้วยแล้วก็ครอบครัวที่วันนี้ก็คือสำเร็จไปอีกก้าวแล้วมีบ้านเป็นของตัวเองแน่อายุเท่าไหร่นะ
หยิบซี่อย่างห้า
ยี่สิบเองยี่สิบอยากยี่ห้ามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วขอให้บ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขนำพาแต่ความสงบแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขนะคะขอบคุณมากๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ